สวัสดีครับ วันนี้ผมอาร์มอารมณ์ดีนะครับได้เว้าอีสานน้ำแน่เว้าไทยไปน้ำนะครับนะ สิมาเว้าเรื่องหินพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้านะครับนี่ครับ หินพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้านะครับเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกอยู่เขาสามร้อยยอดอ่านี่คือถ้ำรวมนะครับอันนี้เส้นนี้จะเป็นถ้ำรวมเส้นนี้เป็นหินใจดำปนแร่เหล็กไหลนะครับอันนี้เป็นถ้ำเจ้าแม่กวนอิมครับ ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมครับสามเส้นนี้เป็นหิน ที่ที่มีหาเพราะหาได้นะครับแต่สีขาวแป้งจะหายากแน่อันนี้ก็เริ่มหายากครับถ้ำรวมเพราะหาได้ เมื่อนี้ผมจะมากล่าวถึงครับผมความศักดิ์สิทธิ์ของหินพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้านะครับ ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับผมศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกนะครับพุทธคุณอิทธิคุณของหิน เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะครับสิ่งที่ลี้ลับที่สุดในโลก นะครับในประเทศไทย มีเขาสามร้อยยอดอยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับ ผมนี่ครับได้ร่วมกับพี่ดาบเทิดนะครับพี่ดาบเทิด ซึ่งปฏิบัติธรรมอยู่เขาสามร้อยยอดนะครับจังหวัดประจวบได้ รู้จักกันทางหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ แล้วก็พี่ดาบเทิดก็บอกว่าอยู่ที่ประจวบก็มีหินศักดิ์สิทธิ์อยากจะนำมาถวายหลวงปู่ อยากนำมาถวายหลวงปู่ครับก็เลยคุยกันเรื่องเออเราเขาออกมาเผยแพร่ดิบ่พี่เทิดเรามาเผยแผ่เผยแพร่ให้พี่ให้น้องนะครับแต่มาผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาประมาณ หกเจ็ด เดือนถึงได้ทำนะครับ ถึงได้ทำทำขึ้นมานะครับจะมีรันโค้ดพ่อปู่นะครับเดี๋ยวผมจะได้ดูนะครับ จะมีรันโค้ดพ่อปู่แบบนี้ครับ มีรันโค้ดพ่อปู่นะครับนี่ครับพ่อปู่นะครับอ่าอ่าพี่บุภาเป็นคนในพื้นที่ครับ เป็นคนในพื้นที่แกะโค้ดพ่อปู่ นี่ครับแกะโค้ดพ่อปู่โค้ดพ่อปู่จะมีเจ้าเดียวที่ ที่ทำโค้ดพ่อปู่ เขาสามร้อยยอดคือผมกับพี่ดาบเทิดนะครับมีอารมณ์ดีร่วมกับพี่ดาบเทิดนะครับ ร่วมมือกันแล้วก็เฮ็ดคำแกะคำว่าโค้ดพ่อปู่พี่บุภาเป็นคนในพื้นที่แล้วทีนี้พี่บุภาเนี่ยมาแกะโค้ดพ่อปู่แต่ไม่ได้ขออนุญาต อืมเป็นหน้ามืดเวียนหัวครับ เข้าไปตรวจที่หมอ ไม่เจอความดันก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอครับ ไปตรวจบ่พอสามมือกับบ่พอก็เลยมาคิด ว่าหรือมาแกะโค้ดพ่อปู่แล้วไม่ได้ขออนุญาตพ่อปู่ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยมาเสี่ยงทายเหรียญ เสี่ยงทายเหรียญโยนเหรียญขึ้นถ้าเป็น อ่าเป็นทั้งหัวนะครับทั้งปู่เนาะเอ่อทั้งหัว อ่าถือว่าได้ทำต่อสรุปขึ้นทางทางปู่ทั้งหัวนะครับทั้งหัวขึ้นเป็นหัวเอ่อขึ้นเป็นหัว ถ้าก้อยไม่ได้ทำถ้าหัวได้ทำต่อ พอได้ทำปุ๊บพี่บุภาก็เลยมาจุดธูป จุดธูปบอกพ่อปู่ ขออนุญาตพ่อปู่ หายเป็นปลิดทิ้งครับ หายเป็นปลิดทิ้ง เออ นี่คือความลี้ลับอีกประเด็นหนึ่ง แล้วก็ประเด็นที่ผมตัวผมเองสัมผัสเองนะครับ ผมไปฉีดยาด้านนี้ครับ ฉีดยาตรงนี้นะครับ พอฉีดยาผมใส่กำไล ผมจะใส่เส้นนี้ครับ ผมจะใส่เส้นสีดำเนี่ยไป พอใส่เส้นสีดำไปหมอแทงแทงเนี่ย แทงนี่ครับ แทงด้านหลังแทงไม่เข้า แทงเข้าไปนิดนึงแต่ฉีดยาไม่ได้ครับ ผมเลยบอกว่าถอดเข็มออกก่อน แล้วผมจะถอดกำไลออก พอถอดกำไลออกปุ๊บ หมอว่าถอดก็ดีขึ้นกันพอถอดกำไลออกครับ ฉีด ฉีดเข้าครับ ปกติ อันนี้คือความประสบการณ์กับตัวผมเองนะครับ อันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ความลี้ลับของหินพระธาตุปัจเจกที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก
แม่แล้วเขาสามยอดศักดิ์สิทธิ์แบบไหนล่ะที่แม่เล่าตะกี้เนี่ย
โอ้โหพลังงานพลังงานของเทพเยอะมาก
อืม
พลังงานของเทพนี่โอ้โหเทพที่เขาเฝ้านี่มีทุกชมภูมิทุกชน ทุกชั้นทุกภูมิอ่ะ ภูมิชั้นต่ำก็มีนะ
อ๋อภูมิชั้นต่ำก็มีแล้วแม่
มีเขาเฝ้าอยู่ด้านล่างอะลูก
แล้วที่แม่บอกไม่กินข้าวเจ็ดวันนี่ก็อยู่ได้เหรอ
โอ้โหพลังงานไปอยู่ตรงนั้นร่างกายของเราแข็งแรงมากเลยไม่ต้องไม่ไม่กินแต่น้ำไม่ใช่มีนมด้วยนะไม่มีนมืน้ำอย่างเดียวลูกนี่
อ ม เจ็ดวันใช่ตอนนั้นแม่ไปถืออดอยู่เจ็ดวัน
น้ำน้ำอย่างเดียวมันไม่ได้ไม่ได้คิดจะอดแต่มันไม่หิวเลยเลยปล่อยเลย
มันมันเป็นพลังงานอะไรแม่ทำไมถึงไม่หิวพลังงานของเขาสามยอดใช่ไหมหรือพลัง
เขาสามยอดเป็นพระธาตุด้วยแล้วก็เทพเขาอยู่มากด้วยพลังงานของท่านนี่พพยุงพยุงพยุงสังขารเราได้ด้วยพยุงพลังงานของเราได้ด้วยพลังพลังงานแห่งจิตที่เรามาบำเพ็ญอ่ะ
อืม ครับ
เราบำเพ็ญก็เกิดพลังงานที่ดีขึ้นมาลูกมันก็มีความสะอาดเลยเลยโดนพลังงานที่สะอาดเนี่ยพยุงสังขารได้ด้วยลูกไม่หิวไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากหลับอยากนอนมีจิตที่ตื่นอยู่อ่ะ
อืม อ๋อ ครับแม่ครับแม่แล้วเวลาเอาหินพระธาตุเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลเช่นทำเป็นกำไลอย่างเงี้ยแม่กำไลข้อมืออย่างเงี้ยแล้วเอามาใช้แล้วจะดียังไงแม่
ทางด้านเมตตาด้วยลูกเพราะให้ทางโชคลาภของเราทางเมตตาถ้าส่วนใหญ่พระโพธิสัตว์ท่านก็มีพลังงานของของพระปัจเจกพระโพธิสัตว์มีต่างๆอ่ะลูก
อืม อืมของแม่เองก็ยังใส่กำไลพระธาตุหินสามร้อยยอดแม่ก็ใส่ผมก็ใส่โอ้เขามีพลังงานตรงนั้นนะจริงๆตรงนี้เขาพลังงานมหาศาลเนอะแม่
มหาศาลเด็กลูกคิดดูว่าเครื่องบินยังไม่กล้าบินข้ามเลย
เออใช่ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าเครื่องบินไม่กล้าบินข้ามเขาสามยอด
แล้ว แล้วตอนนั้นแม่แม่มาใหม่ๆแม่เนี่ย แม่แม่เคยไปไปใช้พลังจิตน่ะ ไปถล่มถ้ำภูเขาลูกนั้นลูกนี้ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้แม่ก็เลยทำเป็นว่าโหเก่งที่แรกอะนะ
ครับ
ภูเขาสามร้อยยอดแค่นี้เดี๋ยวก็พังราบว่างั้น
อ๋อแม่ก็จะใช้ฤทธิ์ทะลวง
ใช้จิตขยาย ตนเองเท่ากับยักษ์ยืนท่วมภูเขาสามร้อยยอดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ปีเข้าไปที่ถ้ำสามร้อยยอดเพื่อจะแยกเพื่อจะแยกถ้ำ อิทธิฤทธิ์นะลูกอิทธิฤทธิ์
ครับ
พอเข้าไปแค่นั้นแหละตัวแม่กระเด็นออกมาเลย
โอ้โห
แม่เอาไหมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ วิ่งเข้าไปไหมขยายตัวใหญ่ก็เพื่อจะแยกแยกภูเขาลูกนี้ให้ได้ว่าภูเขาสามร้อยยอดให้ได้
อืมครับ
ตีลังกากลับที่นี่ป่วยเลยอะ
ป่วยเลย
ป่วยตั้ง
อ๋อวันนั้นป่วยที่ผมไปเยี่ยมชะอำนั่นเปล่า
นั่นแหละแม่แม่ต้องไปขอขอเข้ามาแล้วทีนี้พอแม่เข้าไปบำเพ็ญนะ
อ๋อ องขอเข้ามา
มืดอยู่คนนั้นแหละใช้พลังจิตจะเข้าไปว่าให้พระสงฆ์ไปอยู่ตรงนั้นให้คนนั้นไปอยู่ตรงนี้แต่แม่ใช้จิตเข้าไปสู่พลังงานของเขาสามร้อยยอด ริบหรี่มากลูก มัว
ครับ
ริบหรี่เลย พอ
อืม
พอลูกให้สมเด็จวัดระฆังแท้พอไปแฝงมันก็จางขึ้นพอแม่ไปขอขมาเขาสามร้อยยอดที่นั้นสว่างปุ๊บเลย
อ๋อ สว่างเลยใสเลย
แล้วก็ไปบำเพ็ญได้ที่แรกอยู่ไม่ได้หรอก
อืม อืม ครับแม่
โดนนู่นโดนนี่โดนพวกผีปีศาจโดนอะไรต่ออะไรเข้าเข้ามาหลอกมาหลอนอยู่ที่แรกอะ ปฏิบัติยากเลยละที่แรก
ยิ่งยิ่งเราถ้าไปลองดีกับเขาไม่ได้เลยนะแม่นะ
ก็ ก็แม่ไม่รู้ว่าคืออะไรตัวเองเคยไปลองฤทธิ์ที่อื่นมันเป็นได้ใช่ไหม
<laughs> นะที่อื่นเราทำได้พอมาที่นี่เรา
แล้วเอ๊ะทำไมเขาทำแล้วยอดทำไม่ได้ไม่น่าเชื่อเข้าไปสองครั้งสามครั้ง
อืมอืม
กระเด็นออกหมดอ่ะ
อืมอืม
แล้วตั้งแต่นั้นก็ไปขอเข้ามา
บอกยังไงว่า หลวงปู่คูณกับประกาศปลุกเสกครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นหินต้องกราบครับถ้าใครมีพลังนะครับจับหินเนี่ยถ้าใครมีพลังจับหินเนี่ย จะอย่างรู้ครับว่าพลังของหินเขาสามร้อยยอดไม่ธรรมดาผมจะมาเล่าวันนี้นะครับพุทธอิทธิอิทธิคุณพุทธคุณของของหินนะครับจะมีมีอยู่เก้าข้อ มีอยู่เก้าข้อมีอะไรกันบ้าง เรามาคุยกันเลยพี่ในคลิปนี้นะครับในคลิปเป็นคลิปแรกที่ผมลง YouTube ผมลง YouTube ทางช่องอาร์มอารมณ์ดีแล้วผมบอกได้เลยว่าผมพูดคำไหน ผมไม่มี การที่จะพูดเกินความจริง มีคนเอาไปทำนะครับเอาไปทำเป็น กระเบื้องปูพื้นบ้าน กระเบื้องปูพื้นบ้านต้องรื้อครับ ต้องรื้อพี่ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ถึงหาย เพราะเอาไปทำไม่ถูกต้อง ใครที่คิดจะเข้าไปขโมย หินในถ้ำก็มีอันเป็นไปเหมือนกัน ถ้าคุณเจตนาของคุณคิดไม่ดีไม่ซื่อนะครับอ่ะผมจะพูดข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับดีทางด้านร่มเย็นเป็นสุขทำให้เกิดความเย็นใจแก่ผู้เป็นเจ้าของ หากใครได้สัมผัสหินเสมอๆจะทำให้ จิตใจสงบดีมากนี่คือข้อหนึ่งนะครับจิตใจเริ่มสงบสองช่วยในการเจริญสมาธิภาวนาเรียกว่าเจริญธรรมเนี่ยข้อที่สองนะครับใจสิเริ่มเย็นสิแบบปรงนะครับไม่มีความอิจฉาไม่มีอิจฉาตาร้อนกับใครครับข้อที่สามครับเป็นเมตตามหานิยมทำให้ผู้พบเห็นเกิดความรักใคร่อยากช่วยเหลือครับแต่บ่แม่นแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เป็นอ่าเป็นอ่าเรื่องชู้สาวนะครับอันนี้คือความเมตตาจากผู้คนรอบข้างนะครับ อ่ามีอันนั้นอันนี้บ่มีอันนี้ก็ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ประมาณนี้นะครับอ่าข้อที่สี่ครับดีทางคุ้มครองแคล้วคลาด ผู้พกพาหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดจะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุสามารถรอดตัวโดยไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เลยดีทางด้านคงกระพันนะครับ แม้ว่าผจญกับเหตุการณ์อันไม่อาจหลบเลี่ยงได้อย่างเงี้ยครับก็ยังเป็นคงกระพันเอาตัวรอดได้นะครับอันนี้ข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าครับ ดีทางโชคลาภหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดเป็นสื่อนำสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรียกว่าหินพระธาตุนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาอยู่ภายในผู้ที่นำหินมาสวดมนต์ภาวนา นำมาพกพาติดตัวเสมอๆมักจะ ได้โชคลาภ ไม่ขาดเลยครับนี่คือข้อที่ห้าข้อที่ห้านะครับคนใกล้ตัวผมนี่คนใกล้ตัวผมนี่ จะถูกหวยบ่อยบางคนนะ ถ้าหมายถึงว่าสินซาตานะครับสินสินสิถือพวกนั้นสินค้าขายก็สิอย่างหนึ่งสินหวยก็สิถือก็สิถือนะครับถือแน่ห้าสิบบาทร้อยนะครับบางคนก็ สองหมื่น สามหมื่น นะครับอันนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะดีขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนชีวิตพี่คือจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่แบบว่าไม่แบบว่าฟู่ฟ้านะครับอ่ะข้อที่หกไปเลยนะครับ สมบูรณ์ด้วยสุขภาพพรานามัยเนื่องจากหินพระธาตุเป็นสิ่งที่ สะสมปราณฟ้าดินพระอาทิตย์ พระจันทร์ขุนเขาและทะเลมานานนับหมื่นปีนะครับจึงทำให้มีพลังแห่งจักรวาลอยู่ในตัวสูงผู้พกพาหินนี้หรือมีหินพระธาตุอยู่ใกล้ ใกล้ตัวนะครับย่อมได้รับ กระแสพลังปราณอันลี้ลับ ช่วยให้สุขภาพสมบูรณ์ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บและอายุยืนยาวครับ <coughs> อันนี้คือข้อที่หกนะครับ ไปต่อข้อที่เจ็ดรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในชีวิตหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดมีลักษณะเด่นคือเมื่อนำหินมาเจรไนแล้วนะครับจะมีลักษณะคล้ายพระอาทิตย์ หรือพระจันทร์ทรงกฎอันเป็นมงคลลักษณะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ของลายหินโดยลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะแห่งพลังธรรมชาติที่นำพาความรุ่งเรืองและความสำเร็จมาสู่ผู้บูชาดังนั้นพลังลี้ลับ ศักดิ์สิทธิ์ของหินเขาสามร้อยยอดจึงเป็นแรงผลักดันและนำพาชีวิตของผู้บูชาไปสู่ความเจริญหน้าที่การงานและความสำเร็จในชีวิตนะครับผมจะให้ดูนะพี่นะ ผมจะให้ดูนะครับ เอาไฟมานี่ก่อน นี่ครับ ครับ นี่นะครับไปดูนะครับจะดูจะดูถ้าถ้าถ้าชัดๆเนี่ยความชัดจะเป็นวนๆอย่างนี้ครับเป็นวงเหมือนเหมือนตาหินครับเป็นตาหินอย่างนี้นะครับเนี่ยเพิ่นจะเบิ่งว่าเป็นเหมือนพระอาทิตย์นะครับ นี่ครับ เออนี่คือถ้ำรวมครับจะเห็นเด่นชัด หินถ้ำใจดำก็จะเป็นเม็ดเป็นใจดำด้านในสีขาวแป้งก็จะเป็นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับไปข้อที่แปดครับหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดเป็นหินแห่งแห่งญาณ ผู้พกพาหินพระธาตุเป็นประจำจะบังเกิดญาณอย่างรู้ที่พิเศษกว่าคนอื่น สามารถรู้เหตุดีเหตุร้ายล่วงหน้า เนื่องจากกระแสญาณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาหินนั้นจะคอยส่งญาณอย่างรู้หรือบันดาลเทพสังขรณ์ให้เกิดแก่ผู้ที่พกพานับเป็นคุณวิเศษอันลี้ลับที่ยากจะอธิบายของหินพระธาตุเขาสามร้อยยอดครับ นี่คือข้อ นี่คือข้อที่ ที่แปด ข้อที่เก้า คำคูณนะครับดวงชะตาไม่ตกต่ำคนที่รู้ว่าดวงชะตาตนเองไม่ดีหรือชงกับปีนั้นๆนะครับหากได้หินพระธาตุเขาสามร้อยยอดมาบูชา อำนาจจาก อริยธาตุของหินเขาสามร้อยยอดจะทำการเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านไม่ให้ตกต่ำผ่อนหนักเป็นเบาสามารถรอดพ้นจากอำนาจจากดวงดาวหรือผ่อนปลนภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นนี่คือข้อที่ข้อที่เก้าครับข้อที่เก้านะครับมีหนึ่งถึงเก้าถ้าพี่บูชาไปผมจะนำใบนี้นะครับโบชัว อิทธิคุณพุทธคุณไปให้พี่ๆอ่านดูนะครับและด้านหน้านี่จะเป็นผมนะครับอาร์มอารมณ์ดีร่วมกับพี่ดาบเทิดอาร์มอารมณ์ดีร่วมกับพี่ดาบเทิดนะครับจะมีเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรติดต่อการจัดขายก็เป็นที่ผมแล้วก็พุทธประวัติหรือเรื่องเล่าที่ลี้ลับด้านในนะครับของหิน ต้องศึกษาพี่ดาบเทิดนายดาบศิริวัฒน์กรบุญพิทักษ์นะครับ กรบุญพิทักษ์ เพื่อสอบถามความลี้ลับของหินแล้วหินที่ผมได้นำมานี่ครับมีโค้ดพ่อปู่เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยและก็ผ่านการอธิษฐานจิตของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับนี่คือรอยจานของหลวงปู่นะครับหลวงปู่เมตตานะครับเมตตาเมตตามากหลวงปู่อธิษฐานจิตให้นะครับไม่ได้ปลุกเสกแต่เป็นอธิษฐานจิตเอ่ออธิษฐานจิตอธิษฐานจิตนี่คืออ่ารอยจานที่หลวงปู่ศิลาได้ได้จานให้ในแผ่นนี้และก็ทุกเม็ดนะครับทุกเม็ดเป็นหินพระธาตุปัจเจก ผ่านการ แกะลันโคดพ่อปู่ ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทย กลับมา หันมาเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของหินบ้านเรานะครับ ผมเป็นตัวแทนหนึ่ง กับพี่นายดาบเทิดสองส่วนสองคนนะครับเพื่อนำมาเผยแพร่ให้พี่น้อง ชาวโลกของเราได้รู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหินพระธาตุปัจเจก ลี้ลับขนาดไหน ดีขนาดไหนพี่ต้องใช้เอง ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องมาฟังคำพูดผมแต่พี่ต้องใช้เอง ครับผม ผมเวลาผมเจ็บเวลาผมป่วยนี่คืออาการที่ผมเป็นกรดไหลย้อนถ้าแน่นท้องอืด ประคำเส้นนี้ครับวางไว้หน้าท้อง ถ้าใครไม่มีเอากำไลวางไว้หน้าท้องปวดหัววางไว้หน้าท้องครับคลิปนี้เป็นคลิปแรก ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยหินกำไลพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้าจากเขาสามร้อยยอดหินศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกลันโค้ดพ่อปู่เจ้าเดียวในประเทศไทยมีโค้ดพ่อปู่เจ้าเดียวในประเทศไทยฝากไว้ด้วยจากอาร์มอารมณ์ดีและพี่ดาบเทิดนายดาบศิริวัฒน์กรบุญพิทักษ์ฝากไว้ด้วยครับพี่สวัสดีครับ